สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราสามารถดาวน์โหลดฟอนต์มาใช้เองได้เลยนะคะ step แรกก็คือเราเปิด Picsart เอาไว้นะคะ พอเราเปิด Picsart เอาไว้ปุ๊บเนี่ยสำหรับใครที่อยากเพิ่มฟอนต์นะคะ ไปที่เว็บไซต์ font.com นะคะ เราสามารถ search ใน Google นะคะ แล้วก็ font.com นะคะ มันจะขึ้นมาว่าเป็นภาษาไทยว่า font.com คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ สังเกตว่าอันแรกเนี่ยมันจะเป็นลูกพีชสมมติว่าเราต้องการฟอนต์ของอันนี้นะคะ กดเข้าไปมันก็จะมีตัวอย่างฟอนต์นะคะ เมื่อเราเห็นตัวอย่างฟอนต์แล้วโอเคเอ้ยฉันชอบอันนี้นะคะ เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ นะคะรอมันจะขึ้นตรงนี้มาว่ามันจะขึ้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะว่าเราต้องการดาวน์โหลด .zip ไหมเรากดดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นตรงนี้มาให้ว่า Open นะคะ Open มาตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บเขาถามว่าเราต้องการที่จะแตกไฟล์ไหมนะคือกด extract ไปนะคะ เป็นลูกพีช2นะ ทีนี้พอ extract เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นโฟลเดอร์นี้เลยค่ะ ก็คือลูกพีช .ttf นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับไปที่ Picsart นะคะ พอเรากลับไปที่ Picsart เสร็จปุ๊บนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ตรง text นะคะ พิมพ์ข้อความอะไรสักข้อความหนึ่งก็ได้นะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปที่ตรงนี้ค่ะ ลูกศรชี้ขึ้น ปึ๊บไปนะคะเราไปที่ my font นะคะ กดไปที่ add font นะคะ เพิ่มตัวอักษร เพิ่มตัวอักษรเสร็จปุ๊บ เรากดเพิ่มเข้าไป พอกดเพิ่มไปเสร็จนะคะ ให้เราเนี่ยไปที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้ นะคะ เราจะเห็นลูกพีช2ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกลูกพีช .ttf พอเลือกขึ้นมาปุ๊บนะคะ ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันจะมาโชว์ตรงนี้เลย นะคะ มันมาโชว์ตรงนี้เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ กดปุ๊บเข้าไป นี่ ฟอนต์ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราอยากจะได้ฟอนต์อื่นอีกนะคะ ให้ดู สมมุติต้องการคำเราต้องการฟอนต์อันนี้นะคะ อันนี้นี่นี่นี่ฟอนต์มาก็ได้ อ่ะดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะคะ พอสมมติว่าเราต้องการอันนี้ปุ๊บนะคะ กดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ พอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บกด Open นะคะ พอกด Open ปุ๊บกดแตกไฟล์ก็คือ extract ไฟล์นะคะ กดไป extract ปุ๊บ มันก็จะขึ้นนี่ เห็นไหมตืดตืด สองโฟลเดอร์นี้นะคะ กลับไปที่ Picsart เหมือนเดิมนะคะ กลับไปที่ Picsart เสร็จปุ๊บนะคะ ถ้า เราปิดโปรแกรมก่อนนะคะ แล้วเปิดใหม่ กดบวก กดตัวอย่างก่อน เพิ่มเข้าไปก็คือกดไปที่ test นะคะ text ทดสอบ 2ทดสอบ 2 เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาไม่มีฟอนต์อัตโนมัติขึ้นมาให้นะคะ ให้เรากดไปที่ add font add ข้อมูลเข้าไปนะคะ กดไปที่ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็ add เลือกไปเลยเห็นไหม add ก็จะขึ้นมา add ให้หมด ไม่ว่าจะเป็นตัวทึบ ตัวธรรมดานะคะเผื่ออนาคตนะคะ พอเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ลองใช้ดูนะ ก็ขึ้นมาแบบนี้แหละ ทีนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ในการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ เราสามารถที่จะทำอะไรต่างๆมากมาย ลองไปใช้กันดูนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้เนี่ยได้หมดนะคะอ่ะลองไปใช้กันดูขอบคุณนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ